เงียบเนาะ
อันนี้ก็เป็นเจนีวานะคะ การขับรถเที่ยวเจนีวาของเรานะคะ โดยพี่นันนะคะ ประสบการณ์ในยุโรปหลายประเทศละ
โหวตพี่อาร์ต
เออ เหรอโห ทางก็ใช้ได้ค่ะ คนขับรถมีระเบียบค่ะ แต่ว่าแยกจะงงมากนะคะ บ้านเรือนก็สะอาดสะอาด ที่พักของเรา ห้า กิโลจากนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ประเทศสวิตแล้ว เป็นฝรั่งเศสเราจะดูนะคะ ว่าเป็นยังไง
ซอยแคบค่ะ
ค่ะ สำหรับท่านที่คิดจะขับรถเที่ยวในเจนี วานะคะ
In four hundred meters, left turn.
ก็ไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะ <laughs> หรือเปล่า <laughs> เมื่อเปรียบเทียบกับตูรินเป็นไงบ้างนั้น
ทูลิน นึกออกยัง
<laughs> ไม่ออกยังผ่านมาหลายประเทศ <laughs> ประมวลผลด้วย processing หรือว่า
สามวันห้าประเทศ
งง สามประเทศ จริงแล้วมันจะกลายเป็นเจ็ดประเทศด้วยไม่ใช่แค่ วันเดียวสามประเทศ จำรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเราอยู่ที่ไหน มึงไม่สามารถให้คอมเมนต์ได้ประมวลผลยังไม่ถูก navigator ตรงไป อ่า ไฟแดง
In two hundred meters, straight.
นี่ไง
ที่นี่ก็มีแต่ร้านนาฬิกานะคะ
พี่นัน
นาฬิกาทั้งเมือง ร้านก็เปิดเก้าโมงเช้านะคะ แต่ว่าหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งปิดกันหมดนะคะ ห้างก็ปิด ไฟแดงจะปล่อยค่อนข้างเร็วนะคะ หกจุดสอง กิโลไปฝรั่งเศสที่พักของเราอยู่ชานเมืองค่ะ ถนนที่นี่ก็มีที่จอดรถเยอะนะคะ ที่เจนีวา ค่าจอดรถเมื่อกี้เราน่าจะประมาณ สามชั่วโมง สิบสอง ฟรังก์สวิสค่ะ ก็ที่อิตาลีเนี่ย เส้นฟ้าคือจอดได้ แต่ที่นี่ก็คือเส้นขาวนะคะ แล้วก็จอดตาม เอ่อ เสียเงินที่ตู้ค่ะ แต่เมื่อกี้เราจอดที่ใต้อาคารค่ะ ก็สะดวกดีใกล้ค่ะ ตรงใจกลางเมืองนี้มีที่จอดหลายจุดค่ะ คุณอาร์ตก็ทำงานไปด้วยนะคะ รอบนี้ <laughs> จะดีเหรออาร์ต
ไม่อยากดีกว่า
<laughs> ร้านค้าก็เยอะค่ะ ผู้คนก็สุภาพแล้วก็ให้เกียรติกันดีนะคะ ก็ ส่วนร้านอาหารไทยใจกลางใจกลางเมืองก็มีนะคะ ตรงใกล้ๆร้าน ร้าน เอ่อ ชาแนลนะคะ ส่วนร้านที่เราไปกินเป็นของคนเวียดนามค่ะ ก็ราคาพอสมควรเลยขนมครกฝาละห้าสิบบาทนะคะ นี่ก็คือลักษณะถนนค่ะใจกลางเมืองเจนีวา